ตา เรามีตีก็โดนลักไอ้แดงเลย เอาละ อยากแม่ตุ้ยนำลาย ใจอุบาทนี่ ตุ้ยแม่ได้ไปล่วงใจ
ว่านี่ว่ากู
องค์ชาย มัดสั่งพญามารนั้นสูงสุดของแม่ยักษ์โมคัน30 นาทีนี้ไม่ฟื้นชีวิต เสียใจค่ะไม่ใช่มัคคลีจะทำลายพระชนชีพพระโอรส แต่นี่คือพระโอรสวิ่งเข้ามาหาความตายเองกูลาก่อน ตอนนี้มาดอนมัดสั่งพญามาร เอาลาวาปานเสีย เพราะว่าร่างกายก็แตกดินแล้วนะว่าสิ้นตัดใจ30 นาทีมีรอดมีปลอดภัย กูลกาไตเวทนา หรือกับเจ้าป่าใจ เคยพูดเรือพูดปีแรงเรือแรงว่าน้อง รักกี่ยักกี่รักกี่รัก กากาตาว่าในบาทหลวงเดยอนตกมาจังพญามารจ้าพุทโธนี่องค์ใจว่าไม่ให้ใจใจแล้วอันนี้ให้เพียงแต่พูดดีๆมันเพื่อเอ็นไม้กันนี่ก็ว่าแล้วปอดสู้ไม่ได้กันนี่องค์ใจ ปันซื้อเรามอบปอดใจทุกวันสิ้นข้อไหมที่รักษาลูกก็ไหวไม่ได้
ว่าดื้อตั้งขานิ้วชี้ไม่รู้จักแทงเอาเองย้ำพลื้มล่ะ
เราอยู่ตั้งนานตู้ผู้หญิงตอบก็มันไม่แน่คนเรามึงเห็นไหมนี่ถ้ามึงไม่ย้อนนะย้อนเพื่อก็ไม่รอบกูย้อนก็ไม่ขึ้น เงินไม่รู้บึงกูย้อนกี่หัวแล้วมันขึ้นมาได้อะถึงย้อนก็ไม่จำขึ้นทีอย่างนี้แตกแล้วแล้วก็นี่ใจใจตามที่หน้าที่นี่ถ้ากูต้องยอมรับจะกรรมว่ามึงผิดนี่กูไม่รับนี่มึงก็ผิดผมบอกว่าเก่าๆอย่างเจ้าเหล่าอย่าเพิ่มแม่ตัวหรอก อ่านกู รู้แล้วไปล่วงตึงมาเบอร์อย่างยุ่งนะ นี่มาเบอร์นี่เดี๋ยวได้มาจะโรลากรอยกงร่ามึงจำไหมนะ เจ้านักเจ้าไปล่วงเจ้านัก โอ้ดื้อรุดเลย รับรักกรรมไม่รับปิดไม่รับตั้งใจไอ้ไรโลกตัดตรงจุดในเป้าหมูจัดแหมพอแมวมานอนข้างให้แมวนอนได้พอทำแมวก็พอมือคูไปตึงปากแมวกี่เรื่องมาแล้ว ใช่ครับตึงอย่างไรกล่าวกับม่อมกับพาไปตึงจำนักโยคีงามแมวมันตึงไม่ห้ามมากูแบกตึงโยเนี้ยแมวขอออกมาแตกเลือดเองมึง แม่หน้าว่าไม่รอดนู่นดูรู้ขึ้นนั่งปืดแล้วจัง อะไร นักมาเลย ให้เราตึงไปได้ เรื่องไรนอนในยุงครอบอยู่ เราไปใต้แหลบแล้วนู่ว่า ก็จะจำนำป่านี้กับเจ้าชาย กลัวเสียหายลอดลาดตัดปีตี ความตกใจลอลัดตัดปนาลีตานโยกีตีริมควร ออกกลับไปตีริมควร ความประมาทของมนุษย์ครับมันไม่มีที่สิ้นสุด อนิจจาเจ้าชายสินรา ในเสี้ยวเวลาปิ๊บเดียวเท่านั้น6 เดือนความหมายของวิชาความรู้สูญสิ้น นายบุญแก้วมีความจงรักภักดี ฮัลโหลแม่ เฮ้ แม่กลับมาแล้วเดี๋ยวนะ ความประมาทมันคือความตายที่เราไม่คิด ความประมาทคือความตายเราไม่คิดบอกคุณซ้อนสิทธิ์ไม่บอกกล่าวเล่าให้ดวนที ว่าทิศตะวันตกสำนักอยากมันมีไปลองเวิร์ดมันก็พอดีมักกะลีมันมา เฮ้ ว่าพื้นดิ แพ้มาแล้วดิไปลองบุญไปลองกาตาแล้วไปแพ้ลูกยักษ์แล้วดิเขาตบลบมาแล้วจังหวะ30 นาทีแกไม่ได้ตายดิ ผมจะอ้อนผูแล้วแกเหล่าที่แกนี่นะเหลือช่วยได้ไหมอันนี้ นี่คือตึงอย่าตึงกึกก็ได้ องค์ชายแกไม่เอาโทษเอาไปอะไรแกก็ตื้อกัตติยามานะราชโอรสคุณไม่บอกว่าลูกศิษย์ยักษ์มันยังอยู่สำนักยักษ์มันมีอยู่ แล้วตึงก็ตึงแล้วตึงมันไปแต่เงาจะเตือนกอกตึกไอ้เสือได้ การหนังคมแรงอยู่แล้ว เธอกอกตึกเพื่อ ไปรับก็ไปรับก็มากันลี่เลยไปเรียกก็ชัดก็กองยาอ๋อแล้วตุ้ยกึกตึกจูไปเด็กแค่ก็อยากโบกลึงกึ่งตึงกันนะเนอะอะไรไม่บอกก็จำน้อยเกตึนนะอ๋อแล้วตึงกุยตึกดื้อแต่งกูจริงบัดคือไม่ความว่ามันจ่ายมัดไอ้ไรมัดช่างพญามารก็เรียกว่าตบเปียเดียวเลยปลัดตึงเรียกก็ไม่ตามปลุกก็ไม่คุยตื่นก็ไม่ได้เจ้าคราวนี้มันว่าตามที่นาทีมันบอกผมว่าตาแกไม่ได้ตายไอ้นั่นยังยามังมาตึกตึงอะมาไม่กันเลยตึกปลื้อหรอกอ่ะก็มันทำได้กูก็ลึกตื้อก็ลึงกึ่งตึงกึ่งตึงปลักออกหลวดไปปลัก ไอ้เปียกดูก็โรเกียโรมันกันยกกุมนี่จะไปละอ๋อ แม่มันมาค่อย กูนอนตั้งดื้อแล้ว มาเพื่อปล่อยทิพย์ลาไปมาอ้าว เงียบขึ้นผู้เดียวที่แบบ กูตายแล้ว จะตายพลื้ออะไรอย่างพูดรอจะแต่ปากถูกกันตายมาแล้วอ่ะ จะตึงอีกเกิดเพื่อนนี่ ย่ายังลูกอ่ะอ๋อดีแล้วแหละอยู่ไหนอ่ะเยอะในปลึงจุ้ยนู่นลูก ไอ้ไรวะ อยู่ไหนวะยะในปลึงจุ้ยนู่น ไม่ได้แต่เหลือแต่กูมันกูแปลไม่ตกเลยในกล้องไง เดี๋ยวแรกไม่เหมือนคนนี่ไอ้ไรวะอยู่ไหนย่อในปลึงจุ้ยเด้อกูไหวกูมองกูนี่ ในปลึงจุ้ยฮะจนไหวกูมองฮะ ตั้งอยู่กลางนิ่มโปงนั้น ว่าทำอะไรอะนอนในห้องเออไอ้ไรนิ่มโปงมอนอ่ะ กูมองนอนฮะปลึงจุ้ยห้องอ่ะ กูแหลมอยากจริงมั้ย อ๋อน้อยอะอะไรหรอก ตั้งอยู่ข้างบึกจึมมึงหยิบบึกจึมไปปิ้งไว้กับคลิปยานั้นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอย่าให้เปลือที่ออกมาใจคุณคือว่ายาหันตา หัวใต้ใหญ่แล้วเหยียดแหม่มชอบตัวหัวกูแล้วมึงอย่าไปเยี่ยมกูตักไปกูตักเพื่อ แหม่มกูตักพุงกับหัวแล้วกูกัน ไอ้เจ้าเรียกปิดหมันนุ่น เรื่องไหนไอ้ยาเดี๋ยวนั้นย่อข้างปีเจียนั้นดองเนี่ย แหม่มปีเจีย ไหนอ่อนที่ไรอ่ะที่ปุกปุย ปุกปุยอะไรที่แดงเนี่ยไอ้ นั้นเปิดแป้งอย่าไปต้อง อารมณ์ในบวบ ที่อะไรปลื้อชื่อนั้นที่ดำเนี่ยเบิดมั่วอย่าหันหรือว่าอย่าดักเอียดอะไรเอียดนู่เออจริง แม่มเอาต่างเป็นผมไม่รวยปลื้อเจียตายใหญ่ตับก้านนิดได้นายอ่อนายอันนี้หรอกชี้ไล่เลยแบบนั้น ตำรวจมึงแกเลยหรอก แต่ไปยิบเอาน้ำกว้างจึมมากันเพียงมึงอยากขึ้นที่พอที่กูข้อรอกูตายเลยนะ อาจารย์ช่วยไปล่วงที่แต่เพียงชื่อตายก็ขอตายเอิญแล้วนะ ใช่ดีแล้วจ้ะ น้ำไม่ได้น้ำกว้างจึมเด้ ปั่นเพื่อเป็นหน่วยเกี้ยวเกี้ยว น้ำเปล่าไม่จ่ายไอ้นั้นน้ำแยกตุงเอากันล่ะ กูจัดแม่ไม้กันล็อกแม่กันล็อก น้ำเปล่าน้ำแยกตุง ไอ้นี่อะไรปลือชื่อนี่แต่เขาไปตำจุบแป๊ดนั้น โลกหน้าไม่จ่ายไอ้นั้นกลมเปรี้ยวกลมเปรี้ยวกูจะแตกแหมจะใจก็อยากกันไม่แก่มันก็แค่นี้วันไอ้นี่มันปัดเปลือกก็ตำน้ำจุบแป๊ดเลยก็ตำน้ำจุบแป๊ดมันเหมือนกันแล้วกันน้ำจุบไอ้น้ำกลมเปรี้ยวมันแต่ว่าไอ้นู้นมันปลึงปลึงตรีปลึงปลึงมัน พอจะเลือกใจเปียกไม่ตายดีทีมันจะขอให้มันเจอกูสักทีแล้วไอ้น้ำปลึงเจอไอ้ปลึงตีนั่นไอ้ไรโลกซ้ำจังกลาเด้ โลกจังกลาเด้อ ไอ้ใหญ่ เวรกรรมกูจริง มึงบีบแก้มตับตาเอาน้ำมาเลย กานี่เอาไปเทียบตุย ไอ้ไรวะจะเทียบตุยนี่เทียบตายไม่จ่ายไอ้นั่นบ่งกีบบ่งกีบ ไม่เล่าไม่รู้เทียบตุยเทียบตีนไม่จ่ายไอ้นั่นบาตายแย่บาตายแย่ไอ้นี่เทียบตุยมึงหยิบใบอยู่หนึ่งไอ้ออกมานี่แล้วก็หาเทียบมาถึงตุยนี่เทียบตุยไหนเจอหนึ่งแย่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  อาจารย์ด้วยตายเปียกไม่ตายทีวะเนี่ย ช่วยกูทีแล้วว่าเทียบตุยทำพลื้อบอกจะเนื้อไอ้เปี้ยเปียกอะไรมาช่วยไอ้นี่กับผึ่งแต่พี่เดินไม่ต้องกับบนพี่โลกใกล้กับบนพี่จัดแม่ไม่รู้จักช่วยช่วยเองพี่ต้องช่วย ดูพี่ได้แล้วกู เทียบตุยเนี่ยดูเลยเหรอ เนี่ยดูเหรอ แหมให้กับปล่อยตายกับปล่อยเขาจะเทียบตุยแล้วทำพลื้อทำเอา
ฮิลลี ฮิลลีกัลลามาฮันโด ฮิลลี เตตุยลลาฮัลลือบุนดุงวิยาฮัจจังไอเลลา ฮิ นี่กัลลุฮัจบะฮะ จันจันนีทัน นริมันคุมันนะฮัลเล
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ลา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  ฮีลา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  เอตุยลูบัลฮันจาฮันนานะเฮนะเฮอัจากีลาลานะเฮกีลากีลาลาเล นี่นี่มันจริงอะไรคุมาฮินี่ฮินี่ อลุบาฮัจจานะเฮ เฮ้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 ไอ้มักนี่มึงอินนะ
เฮ้ย เฮ้ย ตายตาย
อาจารย์เองดอกแล้ว
ไก่จอมจอมกันนี่กูไม่เอาแล้ว ก็จะเคยเป็นจะเจอกัน กูได้แรงออกกว่าแล้ว เจ็บตุยลูกเจ็บตุย ป้าโกงมันป่านจอมไม่ยวน
ก็คิดว่าสู้อยู่กับไอ้ลูกศิษย์ของยักษ์นั้น นี่มันกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เจ็บตุยลูกเจ็บตุย
โถ่อาจารย์ ใครเป็นคนนำเรามาเนี่ย
พ่อมครับ
ขอบใจนะนายเปียก
อ๋อโรจักตื่นนะ โอ้ แกงเวอร์ องค์ชายข้าวกระหม่อมเป็นผู้แบกนำพระองค์ชินรามาด้วยข้าวกระหม่อมเองเปียกมันไม่ได้แบก
นายพูนแก้วข้าจะบอกเองตรงๆนายพูนแก้วทำตนไม่เหมาะสมตอนที่ข้ามีเรื่องกับพี่นางมักคลีผู้นั้นพูนแก้วมึงไปเข้าฝ่ายลูกยักษ์มึงไม่ให้สิทธิ์ไม่ให้กำลังใจแก่ข้าเลยนี่เป็นการเขาเรียกว่าบ่าวไพร่ที่ไม่เคารพเจ้านายโทษมึงถึงประหารชีวิตมึงแบกกูมาจริงเหรอ
แบกมาจริงไม่ใช่เหรอผมแบกเองครับ
นายเปียกบอกมันแบกนี่
เปียกตายแล้วครับตอนนั้น มันได้แบกไม่ได้กล่าวกับม่อมแบกเอง
จริงเหรอนายเปียก
คนเรานี่โกหกเจ้านายให้มันพอควันได้ แต่ผมตายแล้วยืนอยู่เพื่อ
มันแล้วระยำนี่รายงานเท็จ
นาน นานปิดไม่แล้ว กูนี่มันเหมือนจักหลืนนี่กูนึกแน่ลอดไปได้จักหลืนกี่ตีกี่ตีก็ไปย่อจักดอกนู่นแหละไปห้ามอยู่ดอกนู่นแหละ กี่ตีหลอดก็ไม่ดีน้อย
เดี๋ยวข้าจะถามท่านอาจารย์เองข้าจะปฐมพยาบาลให้อาจารย์ฟื้น แต่ฉันจะขอร้องคำเดียวว่าคนที่ไม่ได้ทำความดีแล้วเอาความดีนั้นมันไม่มีในกฎของราชการ ประเทศชาติมันไม่เจริญใครเป็นคนแบกพาข้ามายกมือเดี๋ยวนี้ หามแล้วนายพูนแก้ว
แบกคนเดียวครับ
หามแล้วนายเปียก
ผมแบกเองครับพูนแก้วว่าตั้งให้เชื่อกินเถอะอยากกินดีดีนะ
ห้ามแล้วอย่ารบอย่ารบเพราะว่าไม่ได้เจ้านายถึงอย่างไรก็ให้ตายป้อมคนเดียวแบกไม่ใช่ไหม ในพุงก็เจ็บในอกก็เจ็บกลองตีกันงอแม็ก ในเปียกก็จะขึ้นเงินเดือนให้อีก10 เท่า
ขึ้นในตายนี่แหมขึ้นในตายนี่พวกเขียนรายงานเป็นเหรอขึ้นอีตายเราไม่ตายจำ
ก็จะถามอาจารย์ของข้าก็รู้อาจารย์ครับขอโทษนะศิษย์ไม่ได้เจตนาไม่รู้คิดว่าสู้อยู่กับลูกยักษ์อาจารย์ครับ หนึ่งคือ ครับยะตีหนึ่งตีกึ่ง
ไม่รู้ฝ่ายได้ก็เดี๋ยวลาวดู
เวยเวยเชียงกึกกึกตังในชื่อกึมพุ่งตายเด็ดตึงขอโทษนะครับอาจารย์
ดิกีดิกีอีแม่ไม่ได้ ยิงกี้ แม่กวาดใจนอลุด
มึงชอบกว่าเดี๋ยวกูไม่รู้ผมคิดว่าลูกยักษ์ทำไมอาจารย์สอนให้ผมและวิชาที่อาจารย์สอนลูกยักษ์มันรู้
แต่ทำราแลมไปกระตึงเดียวกันหรอกเอาลาวขึ้นเลยลาวขึ้นเลย
ผมเสียใจครับอาจารย์ที่ผมสู้ลูกยักษ์ไม่ได้
จะไปปกครองประเทศชาติได้ยังไงลูกยักษ์คนเดียวก็สู้ไม่ได้มึงอย่าโบ้เลยลูกเราต้องใช้วิธีการที่คึกไหมลูกอะ จีบข้อความรักเอาปล่อยมันเป็นราชจริงๆนี่ถึงกันนี่คอยตุ้มไม่เป็นไม้เออใช่ ใช่มันทำท่าเหมือนจะรักจะสนใจเราเป็นชายหนุ่มเป็นบุตรของราชาจริงก็จะไปหลอกลวงแต่มันเรื่องไงเลยการหลอกลวงไม่ใช่สิ่งสำคัญมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงอย่าแคบตาตัวไอ้นูก็กินไม่เม็ดทีนั่น คนเรานี่ปุ่นแค่ว่าดูจักยู่กับเจ้านายเป็นผู้เดินหน้าไปเพอย่าแม่มันนี่กูมาเกี้ยวไม่ควร ต้องอยู่จักยู่แต่มึงจิตแลแต่มันมีตัดย่างอะไรกับมึงไปชนลินก็เลยก็แว่งก็ถุมแรงไง ถ้าแม่มันรักไว้ไหนไปนั่นกูมาเกี้ยวไม่เอาได้บาทหลวงก็อาจารย์ ตอนนี้ผมมาที่สำนักใครแบกผมอาจารย์เห็นไหมอาจารย์ตึกแค้นลูกอะอาจารย์บอกเลยว่าใครเป็นคนแบกเอ้ยตื้อกลึงตึงใครแบกอาจารย์ไอ้เปียกอ๋อนั่นอ๋อนี่ปัจนี้แล้ว ไม่เจโยใจแล้วกูกัน ไอ้เปียกก็แบกอาจารย์ขับผมแบกมาเองกับผมแบกมาอาจารย์จ่ายผมไปเอาน้ำเปลืองจุยอาจารย์จ่ายผมไปเอาน้ำเยกตุงกูแม่นมึงทีแล้วมึงจะมาพูดอะไรครับพระองค์ชิ้นคอเลย ชิ้นคอกับผมไม่ดีหน่อยข้าไม่มีอำนาจเสด็จพ่อไม่ได้มอบมาแต่กลับนครเองเตรียมตัวรับโทษกันแล้วกันครับไม่ดีหน่อยแม่มกูไม่ดีหน่อย ไอ้หนึ่งคืนนี้ไอ้พึ่งคืนนี้แม่มผมลาก่อนครับอาจารย์ผมจะไปที่สำนักของนางยักษ์โมคันมันอยู่ตรงไหนมึงต้องไปตั้งที่ตะวันกันลึกตึงตึงตอกลูกไปตึงพอบแล้วมึงบอกว่า เอากูได้หรอก็ตึกกันแน่วะ ไอ้มักกะลีเป็นโกมึงไม่ใช่โกตอกะลึงตึงสู้ลูกตีลังมันเป็นไม้ปุ่งตะลึงตึงง่ายอยู่เองเออใช่อาจารย์วิเศษจริงๆผมลาก่อนนะอาจารย์ แดดชิดจริงๆนี่ก็ว่าแล้วก็พิมพ์แย่กันยังมันแย่ ชาตินี้มึงอย่าเจ้าแต่มึงก็ค่อยไข่บอลอกย้อน หนึ่งคือ ไอ้ยับตึงนอง เบอร์เชียงเตยครึ่งตะเล็บตึงจะไต่ตะวีไม่ใจเจียว เสียงเข้า แม่ก็ว่าแล้วประจำชอบรอคนเรา กูย้อนอาจารย์นี่เจียเปียกกูก็แรงเป็นเดี๋ยวกูเกลียดนี่ หนึ่งคืออาจารย์นี่หนึ่งคือ เย็บตึงนองลูกศิษย์หนึ่งคือ <laughs> เย็บตึงนอง แหมไม่อยากนั่นน้อยเดี๋ยวกูไม่เจอแบบนี้มันกินมันก้างเลยอย่างแหมปุยปุยจังตึงปุยปุยจังตึงอันที่รักคุณเนี่ยปุยปุยจังตึงเวทเวทย้ายเดือดง ครูก็รักชิดใหญ่ตัวให้คงจงบักดูที่กันไม่ว่าเอิงจึงโตดิกี่ได้ทำเป็นตึงตรงตอกจริงปลื้อดึกตึงไอ้รัวได้แล้วกันลงแนวคู่กัน ไม่รู้กันไหนเร็ว เว้ยเว้ยใจได้เดือตึกตุ้ยอะกึ่งกึ่งไม่ดีเดิงยำโปยออกหยัดแม่มึงอะไร ด่าแม่มาหยัดแม่มึงอะไรมันไปเย็บเดินผูกกันแหละ ก็ลุยเม็ดไปออกด่าแม่ปน เว้นจริงเว้นกูอะไร แม่ตามแต่เกณฑ์แล้วไม่เกี่ยวเดี๋ยวย้ำ ค่อยตุ้มค่อยใจออกเปลือกแนวล่ามเอาตากันลายเพอแล้ว งานนี้ถ้ามิได้แลเราใจคน อันนี้อาจารย์ว่าผลงานมา อันนี้จะทำอย่างไรเมื่อครูชั่ว ศิษย์ก็ต้องทำตัวเสีย อาลาจีแนะนำกับศิษย์นารายณ์แล้วพาไก่ไปหาลูกพญามาร อันนั้นหรือลูกพญามาร